เนื้อเพลงฉากสุดท้าย เก็บรอยฝันกับความหลังไว้เพื่อลาจาก เก็บความรักฝากรอยใจไปกับสายลม เพียงเธอโบกมือลายิ่งพาใจให้ตรม หากใจไม่ขื่นขมระทมปวดร้าว ต่อจากนี้คงจะเหลือฉันและแผลเก่า ตัดใจเราจากความหลังพังยับเยิน เธอได้ฝากรอยใจ ฉันกลายเป็นส่วนเกิน ฉันจะเดินโดยไม่มีเธออีกแล้ว ต่อไปเธอเป็นเพียงแค่ความหลัง เป็นรอยฝัน เป็นเพียงบทเรียน จะลืมเธอสิ้นลงลืมคนที่ใจแปรเปลี่ยน หากเรียนรักต่อไปใจคงปวดร้าว จากคนนี้สู่คนนั้นฉันต้องลาก่อน ฉากบางตอนที่มีฉันพลันจบสิ้นลง ไม่มีคนร่วมฝันไม่มีความมั่นคง ฉากนี้คงจบลงด้วยการจากลา